สวัสดีครับพบกับผมมีเกมเมอร์แล้วแ m a n มนอาเค k มไนท์ภาคที่15หรือ16ไม่รู้นะฮะก็ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาที่คล็อก Tower นะครับหรือไอที่ที่มีเซิร์ฟเวอร์ของไอออร์เคอยู่นะครับเพราะว่า เราช่วยออร์คโมาได้แล้วแหละแต่ว่าจะมีคนโดนจับไปแทนนะฮะก็คือจิมกอร์ดอนนะฮะซึ่งมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเราต้องมาช่วยออร์ลคโคเอ้ยไม่ใช่กันไม่ให้ไอ้พวกนี้มันทำทลายเซิร์ฟเวอร์ของออร์คโครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนบ้างนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยโอ,โอเคจริงๆแล้วมันจะมีะสไนเปอร์สองคนนะครับแต่พอดีผมจัดการไปแล้ว มันอยู่ตรงนี้ตึกนี้นะฮะเราก็ตึกข้างหน้านู้นนะฮะโอเคแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้นี่มันเราจะต้องเข้าไปข้างในนะฮะซึ่งซึ่งมันไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะไอ้นี่ได้ยังไงครับก็เดี๋ยวเราแฮกโดนตัวนี้นะครับผมว่ามันจะโอเค online running clear in all sectors all this computer stuff what's it for yeah i don't dig that มันจะวิ่งมาครับสองตัวสองตัวนี้คงเสร็จแล้วแล้ว

Draining effort to pick up what they can in the dark. Your muscles have tensed in anticipation of the falling... Right, right, Blood has been drawn to more Have you felt that? The cold chill of fear. Where are you? Construction site let's clear! Alright, work together! Don't let the bastard get us! Should you survive, you'll find that increased synaptic plasticity has allowed your mind to record every aspect of the encounter the เออ memory clarity. Be a pure, moment of fear. what

ไม่น่าเห็นเรานะโอ้มันมีเออไอไอแก๊ตติ้งเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยเดี<ต>๋ยวรอ,อไอ้นี่ออกไปข้างนอกก่อนข้างนอกไม่เหลือนะเหลือไอ้ปืนสองอันนะฮะโอเคเยี่ยม yeah. Fear is not a cudgel, Batman. It's not a sword nor a shield. Don't have <sharp inhale> a scalpel slicing cleanly through your victims' protections to civility and exposing the people within. <sharp inhale> โอเคผมว่าต้องจัดการให้หมดก่อนแล้วนี้มันเหลือตัวเดียวละน่าจะไม่ยากนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยไป หลอกมันมาทางนี้หลอกมันไปทางไหนดีโอเคหลอกไว้สำเร็จครับพอดีมันเห็นตัวผมก่อนนะเดี๋ยวมันจะต้องมาแน่นอนครับถือโอกาส ไม่มีใครแล้วเฮ้ยไม,ไ,มไม่มาวะโอ้ไม่ต้องแล้วโดนไปเออหลบได้ <or strength. S 1> ครับดูดิโดน รถทางนี้ไม่มีเบนเหรอโอเคได้เวลาแฮกนะฮะพาร์ทนี้สั้นๆแล้วกัน Oracle Clock Tower ปลอ,อ,ววลปอดภัยแล้วเอาล่ะทีนี้ต่อกับเมนเฟรมได้ โอเครู้สึกว่าเราจะเสียเซิร์ฟเวอร์ไปสองสามตัวนะมันอาจจะใช้เวลาสักพักแต่ว่ามันน่าจะกลับมาทำงานได้ปกติแล้วก็ต้องไปหาเลดี้ออฟกอธแฮมนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนนักข่าวอ๋ออันนี้เป็นไซมิชชั่นนะฮะซึ่งผมไม่ได้ทำเลยครับไม่รู้ไม่รู้ว่าควรทำดีไหมนะฮะ เหมือนเคยอ่านมานะครับว่าอาจจะอาจจะมีผลกับเนื้อเรื่องแต่ก็นะคงไม่คงไม่ทันแล้วแหละที่อยากทำใช่ไหมไม่รู้สิที่อันมาใหม่มันก็น่าทำนะแต่ว่าผมคงคงไม่ทำเลยครับเพราะามันมันจะเยอะไปนะฮะ เดี๋ยวรอเกมออฟติมัยอะไรทําให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาเล่นเองอีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดมันมีฉากจบหลายแบบก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูฮะจริงๆบอกจะเอา GTA มาให้ดูดิยังไม่ได้ไอ้นี่เลยโอเคโอเคไปที่ GCPD ครับ Alfred I'm heading back to GCPD Oracle may have a lead on where Scarecrow has taken Jim คือภาคนี้นี่ Scarecrow เป็นบอสใหญ่นะ รถอยู่ไหนจ๊ะไปท CTD แล้วไปหาออาร์เคิลโอ้โอโอโอ เซอร์แล้วาไอ้ตำรวจสองคนนี้นี่แม่งมาถ่ายลงถ่ายรยูรจจป ของเราเข้าอยู่ตรงนั้นเจ๋งมากนายอยู่นี่แล้วมันบอกว่าแกโคมันกำลังไปทางเหนือแต่ว่ากำลังตามไปเนี่ยแต่ว่าข้อมูลมันเสียมันข้อมูลมันเยอะกว่าที่คิดเฮ้ยนั่นมันอะไรวะปัญหาไงอย่าบอกนะว่ามันตำรวจแห่งกอสแทมฉันมีข้อความให้พวกนาย นายไม่ปลอดภัยนายไม่เร้โดนปกป้องแบทแมนจะช่วยนายไม่ได้น,นี่เป็นจุดเริ่มต้น like ของจุดจบอสวินรัตติกานะฮะช่างวันเถอะคอมพิวเตอร์เรากลับมาแล้วเดี๋ยวฉันจะทำตามที่โอ้สต็อปเตี๋ยซอนอ๋อมันมาบุกครับ ฟังนะเดี๋ยวดูเทบมันพูดอะไร <Hey. S 1> บอกว่าสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมันกำลังจะเกิดแล้วล่ะแกรคโครมันอยากจะสู้กับเราถ้าเกิดมันทำลายที่นี่แล้วก็ความหวังของเราจะต้องจบนะฮะอ๋อ <c oughs> อันนี้เป็นแบบ persuasion <c oughs> นะ,ะ <c oughs> พูดว่าเราจะสู้จนตัวตายบลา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 โอ้ oh, <c oughs> นี่ครับ พวกนี้ก็เฮฮากันไปเนี่ยมีมีแก๊งหนึ่งมีแก๊งหนึ่งนะครับม โอ้ oh, มากันเต็มเลยหมดครับแคสเปิดประตูได้ฉันพยายามอยู่ตึกกำลังจะพังแบทแมนอ๋อมันเปิดประตูไม่ได้ครับตึกมันจะพัง Các bộ không phải thằng này đâu hả hơi bài... Thì จัดการเรื่องพลังงานนอกตึกครับแต่ว่าไม่รู้ว่าออกยังไงเจอแล้วยมตอนแรกว่าจะสั้นๆนะยังไม่รู้จะสั้นดู <c oughs> your you're to own now, gonna hands. And get them killed! all โจเกิลบอกว่าพวกตำรวจเชื่อในตัวเราแล้วเราจะทำให้เราจะทาให้พวกเขาโดนฆ่าครับแล้วแม่งบอกว่าให้รีบหนีไปเถอะก่อนที่ทุกคนจะตายหมดนะ <c oughs> ไม่ฮะ เราจะไม่หนีครับคือเกมมันค่อนข้างจะมืดมนเหลือเกินไอเราก็นะอ่า <syndrome> ดูสิจิมโบน่ะต้องเห็นสิ่งนี้อุ่ยโอ้ จะรอดไหมเนี่ยคือจริงๆอะ่ะไอ้ไหนมันนา่าจะมาช่วยเราบ้างนะ GCPD คนกล้าแห่งกอลแคเทมเนี่ยความหวังของเบือง <S <S <B> ที่ กดระเบิดเอา GCPD The, the life of all the power w i t t s walls ต้อบอกให้เราเปิดไอ้เปิดไฟนะครับแล้วผมจะได้เปิดจากไหนวะครับเฮ้ยอยู่อ๋อรู้แล้ว เ,เครื่องทำพลังงานโดนทำลาย<ม><ม>เครื่องผ่านไฟมันพังนะครับมันเครื่องผ่นไฟม,มันพังครับแต่เราไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเพราะว่า เห็นโอราโคมันบอกว่ามีสำรองครับอยู่ใกล้ดินนะที่จอดรถผมลงไปนี่ผมไม่โดนรถถังแบบอุ๊ยลองไปนี่ตายห้าแน่ครับ Oh my God. i should power up the generator to get the backmobile out of GCPD. Everyone, just like he ordered <laughs> ห้ามโดนแล้วอะ่ะโอ้ยอันนี้เป็นความโง่นะครับอย่าเรียนแบบเอาใหม่ oh อีกรอบโอ้ยอ้ยใกล้หมดแล้วครับ ไอตัวนี้นี่กดสองอันพร้อมกันครับไม่เคยกดมาก่อนเลยครับกดตอนแรกกดอัดแต่เดยวเราต้องเปิดต้องให้พลังงานไอ้นี่เพิ่มก็อืมดูซิอันนี้มันนะ้งฮะ พลังงานทำงานแล้วดีมากรีบให้นายออกไปข้างนอกดีกว่านีบไปที่รถเลยไม่ไม่มีทางเกิดอะไรขึ้นนันบอกว่ามันไฮแจ็คโดรนได้นะครับหมายถึงว่าอาจจะช่วยเราได้ครับขึ้นมันเลย แสดงว่าเรามีโดรนบางตัวที่เราสามารถฮนะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วโอร์คโคฉันจะช่วยสู้เอง 5, 4 2> 3 1> 2, 2 1 go draw their fire you are going to bring out down... the Amazing. Finish it off!

อยบอกนะว่ามันจะไม่เหลือเลยนะนายเจ๋งมากแบทแมนทีนี้ต่อไปก็ตาแบทแมนแล้วอะไรหมายความว่า,งไ,างงไงโอ้ยรองทั้งหมดพังแล้วเราทำได้ไม่เอาอีกแล้วสกายโครมันส่งคนขึ้นไปแล้ว อ,อีกแล้วอ่ะตัวใหญ่ไว้ที่หลัง นอ,อนี่มันต้องโดดไอ้นี่มันต้องโดดเออโดดไอ้นั่นแหละโดนโดนไปเออเออเหนื่อยจังแม่มีมาเติมหรอครับจะตกเพื่อนไม่เอา โอ้โหโดนตีหัวไม่ต้องมาเติมได้ไมหมเป็นมี่ My Ơ ơ ơ What the What the... Ơ à. Ít lau à Ơ ơ ơ Ngửa โอ้เหนื่อยเลยอ่ะอย่าบอกว่ามาอีกนะฮะโอ้ยเด้อันนี้มาสองตัว,ส,ตว,ส,ส,ตวสวยละ ไอพวกปัวขาวอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยอุ้ยตายวะ่ะเหลือตัวเดียวครับ ก็ตัวนี้นะหลังจากที่เราจัดการลูกๆันหมดไอ้พวกตัวใหญ่ก็ไม่มีความหมายหมดโอ้ยังเหนื่อยครับเพราะผมเล่นไปสามรอบนะอ่อนนะยอมรับแบดแมนมีคนในนี้เนี่ยต้องขอบคุณนายพวกนายสองคนเลย มันดูแย่มากขอบคุณมากอารอนแต่ว่านายไม่ต้องขอบคุณก็ได้โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นเหมือนว่าสแกโคอยู่ที่โรงหนังฉันพยายามแล้วแต่ว่าคุยกับโรบินไม่ได้เลยเขาอยู่ที่นั่นใช่ไหมไม่ต้องห่วงออร์คเคิลเดี๋ยวฉันยังกลังจะไปโอ้เนี่ยมิมจะโทษใครโทษแบนแมนเลยนะที่ ไม่ใช่ว่าโรบินตายนะคืออยู่ที่นั่นเองครับที่โรงหนังนะที่เราเก็บโจ๊กเกอร์ไว้นะครับเหมือนว่าเหมือนว่านะครับไอ้สแกร์คโคลจะไปที่นั่นครับแล้วเราจะต้องตามไปฮะแต่ว่า เราเข้าบอกติดต่อโรบินไม่ได้นะครับ <Give me S 1> เพราะว่าโรบิน <the money S 1> โดนขังไม่ใช่ว่า <saw> เดี๋ยวมีคนตายจร <two seconds. S 1> ิงๆก็คือโรบินอีกคนโอ้โหไม่รู้ครับเอาไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไงเจอกันพาร์ทหน้ากับมีเกมเมอร์นะครับพาร์ทนี้ก็จ g ครับแล,แ,ลแล้วเจอกันครับจะอย่าลืมช่วยกด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้มีเกมเมอร์ลา่อนสวัสดีครับ